ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาพบกันนะครับอีกเช่นเคยนะครับกับพระบ้านๆนะครับในช่วงยามบ่ายๆเย็นๆนะครับพบกันใน EP ที่นะครับ434นะครับแล้วเราก็นะครับยินดีนะครับต้อนรับนะครับทั้งสมาชิกเก่านะครับแล้วก็สมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามาชมมาดูนะครับช่องของเรานะครับเราก็ขอฝากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อครั้งหน้าจะไม่ได้พลาด EP ใหม่ๆของทางช่องของเรานะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับเช่นเดิมและก็เช่นเคยนะครับส่งเสริมพระเครื่องนะครับโทร 0861223935 นะครับ ID Line 0861223935 นะครับสามารถสแกน QR Code Line ได้เลยนะครับขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับ เผื่อใครพิมพ์เบอร์โทรนะครับแอดไลน์ไม่ติดนะครับก็สามารถสแกน QR Code Line ได้เลยนะครับขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับ นะครับวันนี้ก็นะครับมีให้พี่ๆทุกท่านนะครับได้เลือกนะครับได้ดูได้แบ่งปันกันทุกท่านเลยนะครับ เรามาดูรายการที่1นะครับ รายการที่1นะครับนะสวยงามมากๆนะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อพรนะครับ เผื่อพี่ท่านไหนชื่นชอบนะครับก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับนะเหรียญนี้สวยงามมากนะครับ ออกเป็น เงินเงินนะครับนะสวยงามเลยทีเดียวนะครับนะเผื่อพี่ท่านไหนชื่นชอบก็นะครับ มาแบ่งปันกันได้เลยนะครับนะ2468นะครับ เหรียญนี้สวยงามมากๆนะครับนะ แจ๋วๆเลยนะครับนะแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ สวยงามนะครับ ด้านหลังนะครับชัดเจนนะครับนะเผื่อพี่ท่านไหนสนใจหรือว่าชื่นชอบนะครับปิดได้ให้ปิดนะครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับพี่ท่านไหนชื่นชอบก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับนะสำหรับองค์ที่1นะครับนะปิดได้ให้ปิดนะครับผมแบ่งปันอยู่ที่500นะครับ มาดูต่อนะครับองค์ที่2นะครับ เป็นหลวงพ่อเพลินนะครับอุปชาเพลินนะครับนะสวยงามเลยนะครับนะ พี่ท่านไหนชื่นชอบนะครับก็นะครับมาแบ่งปันกันได้นะครับ โอ้โหเส้นที่ศีรษะนะครับสวยงามมากนะครับนะปิดได้ปิดนะครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ นะครับพี่ท่านไหนเข้ามาแล้วนะครับนะฝากกดไลค์ด้วยนะครับนะขอคนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับให้พี่ๆทุกท่านนะครับได้ ชมนะครับ2495นะครับนะปิดได้ปิดนะครับนะ โอ้โหสวยงามมากนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านอยู่ที่500นะครับปิดได้ให้ปิดนะครับองค์ที่2นะครับ มาดูต่อนะครับองค์ที่3นะครับ สำหรับองค์ที่3นะครับนะเป็นหลวงพ่อกาหลงนะครับ นะสวยงาม2506นะครับปิดได้ปิดนะครับสมุทรสาครนะครับ ปิดได้ปิดนะครับนะเป็นหลวงพ่อ สุดนะครับวัดกาหลงนะครับนะแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ สำหรับองค์นี้พี่นะครับนะปิดได้ปิดนะครับผมขออยู่ที่400นะครับเผื่อพี่ท่านไหนชื่นชอบนะครับ2506นะครับนะแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็ทุกๆคนนะครับที่เข้ามาชมมาดูนะครับ ปิดได้ให้ปิดนะครับองค์ที่3นะครับองค์ที่4นะครับนะปิดตานะครับนะ ปิดตายันยุ่งนะครับนะสวยๆเลยนะครับ นะครับ องค์นี้น่าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นะครับนิ้วมือสวยงามมากนะครับครบเลยนะครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับเก่าๆนะครับองค์นี้เก่าๆเลย นะครับเผื่อพี่ท่านไหนที่มองแล้วนะครับชื่นชอบนะครับก็นะมาแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ สำหรับองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะครับอยู่ที่400ปิดได้ให้ปิดนะครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับมาดูกันต่อนะครับนะต่อไปนะครับเป็นองค์ที่5นะครับ เขาเรียกพระรอดนะครับลำพูนนะครับนะขออนุญาตแป๊บหนึ่ง พระรอดลำพูนพี่นะครับนะสวยๆเลย นะครับเผื่อพี่ท่านไหนนะครับชื่นชอบนะครับพระรอดลำพูนองค์นี้ นะครับปิดได้ปิดนะครับนะแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็ทุกๆคนนะครับที่เข้ามา ชมนะครับมาดูนะครับผมก็ขอฝากนะครับนะกดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะครับ สวยๆนะครับนะปิดได้ให้ปิดนะครับผมบอกเลยนะครับองค์นี้สวยงามมากนะครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับนะปิดได้ให้ปิดนะครับผมแบ่งปันอยู่ที่300นะครับนะพระรอดองค์นี้นะครับนะ มาดูกันต่อนะครับนะองค์ต่อไปนะครับเป็นองค์ที่6นะครับ เป็นเหรียญของหลวงปู่ทิมเจริญพรล่างนะครับนะปี17นะครับ เก่าๆนะครับเผื่อพี่ท่านไหนเข้ามาแล้วนะครับก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะหลวงปู่ทิมเจริญพรล่างนะครับ สวยๆเลยนะครับนะปิดได้ปิดนะครับนะสำหรับหลวงปู่ทิมองค์นี้ผมแบ่งปันให้อยู่ที่500นะครับ เผื่อพี่ท่านไหนสนใจนะครับนะเส้นยันอักขระนะครับชัดเจนนะครับนะวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ ปิดได้ให้ปิดนะพี่นะสวยงามมากๆนะครับนะแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็ทุกๆคนนะครับที่เข้ามาชมมาดู นะครับแบ่งปันไปอยู่ที่500นะครับเผื่อมีพี่ท่านไหนใจดีนะครับ ปิดนะครับนะมาดูกันต่อนะครับองค์ต่อไปนะครับเป็นองค์ที่7นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับนะก็ กล้องจะไม่ค่อยโฟกัสเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ มาดูกันต่อนะครับองค์ที่7นะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเก่าๆเลยพี่นี่ครับ เห็นไหมครับ รู้สึกว่าขอบปีกนะครับนะเหมือนจะไม่ตัดขอบปีกนะครับ เก่าๆพี่องค์นี้นะครับนะปิดได้ปิดนะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับเผื่อพี่ท่านไหนชื่นชอบก็นะครับ มีรอยจานเก่าๆพี่นะครับเห็นไหมครับรอยจานที่สังกติ นะครับเห็นไหมครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับเผื่อพี่ท่านไหนชื่นชอบนะครับนะหรือว่าสนใจนะครับนะเก็บไว้นะครับนะก็นะครับ โหรอยจานเต็มแผ่นหลังเลย นะครับเป็นรอยจานเก่านะครับ ปิดได้ปิดนะครับผมขออยู่ที่400พี่ปิดได้ให้ปิดเลยนะครับนะแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับมาดูกันต่อนะครับองค์ที่8นะครับ องค์ที่8นะครับนะพี่ท่านไหนที่ยังไม่มีนะครับหรือว่า ยังไม่ได้มีเก็บสะสมนะครับก็นะครับมาแบ่งปันได้เลยนะครับองค์ที่8นะครับ หลวงปู่ทิมพี่นะครับนะกับหลวง ปู่ทวดนะครับ นะเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ โอ้สวยงามมากองค์นี้ นะครับสวยแชมป์นะครับนะสำหรับองค์นี้นะครับปิดได้ปิดนะครับนี่นะครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับเผื่อพี่ท่านไหนนะครับชื่นชอบนะครับ2509นะครับปี09นะครับนะ ปิดได้ให้ปิดนะครับปี09นะครับค่อนข้างที่จะหายากเลยทีเดียวนะครับเอาไปอยู่ที่500นะครับมาดูกันต่อนะครับองค์ต่อไปเป็นองค์ที่9นะครับสำหรับสมเด็จนะครับวันนี้ผมบอกเลยนะครับทีเด็ด เยอะมากนะครับ ปิดได้ปิดนะครับนะแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ เผื่อพี่ท่านไหนชื่นชอบนะครับนะสำหรับสมเด็จนะครับผมบอกเลยนะครับว่าสวยงามมากๆแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ พี่ท่านไหนชื่นชอบก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับนะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับในอนาคตมีมูลค่าแน่นอนนะครับ ตอนนี้นะครับนะ ปิดได้ปิดนะครับผมแบ่งปันอยู่ที่300นะครับนะมวลสารแน่นๆเลยนะครับ ดูกันต่อนะครับองค์ที่10นะครับนะโอ้โหองค์นี้ผมบอกเลยแน่นมากนะครับ ปิดได้ปิดนะครับไม่ควรพลาดนะครับสำหรับองค์นี้ นะครับนะไม่ควรพลาดนะครับผมบอกเลยนะครับสำหรับองค์นี้พี่ นะครับปิดได้ปิดนะครับมวลสารแน่นๆนะครับ มวลสารแน่นๆเลยนะครับนะแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับเผื่อพี่ท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับ สำหรับสมเด็จนะครับโทรหาทักหากันเข้ามานะครับนะปิดได้ให้ปิดนะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ โอ้โหสวยงามมากพี่องค์นี้นะครับนะอ่ะเอาไปพี่นะครับองค์ที่10นะครับไม่ควรพลาดนะครับนะปิดได้ให้ปิดนะครับ300พี่นะครับมาดูกันต่อนะครับองค์ที่11นะครับ องค์ที่11นะครับนะ หลวง พ่ออะไรนะครับ ไม่แน่ใจนะครับนะนึกไม่ออกนะครับต้องขอกราบประทานอภัยนะพี่นะนึกไม่ออกนะครับ โอ้สวยงามมาก พระครูขัตนัยนะครับยาพิรัตน์นะครับ สวยงาม เก่าๆครับองค์นี้พี่นะครับนะ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับเผื่อพี่ท่านไหนชื่นชอบนะครับผมแบ่งปันให้อยู่ที่500ปิดได้ให้ปิดเลยพี่นะครับนะแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับมาดูกันต่อนะครับนะ12นะครับ หลวงพ่อจันทร์นะครับอายุครบรอบ83ปีนะครับนะพระจันทโชตินะครับ นี่นะครับห่วงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะสวยงามนะครับผิวตึงๆนะครับเก่าๆนะครับนะเผื่อพี่ท่านไหนมองแล้วถูกใจนะครับนะก็โทรหาทักหากันเข้ามานะครับ ปิดได้ให้ปิดนะครับนะแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมเลยนะครับ นะครับสวยงามมาก โอ้ดูเส้นนี่พี่เห็นไหมครับ สวยงามมากเลยพี่นะครับพศนะครับ2478นะครับเนื้อเดิมนะครับนะปิดได้ให้ปิดนะครับผมขออยู่ที่500นะครับเผื่อพี่ท่านไหนชื่นชอบนะครับโทรหาทักหาได้เลยนะครับ มาดูกันต่อนะครับองค์ต่อไปนะครับเป็นองค์ที่13นะครับ ปิดตานะครับนะปิดตา หลวง พ่อแก้วนะครับวัดเครือวันนะครับนะหลังแบบนะครับนะปิดได้ปิดพี่นะครับพี่ท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับพระปิดตานะครับองค์นี้สวยงามมากๆนะครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับนะหลวงปู่แก้ว หรือหลวงพ่อแก้วนะครับวัดเครือวันนะครับ สวยๆเลยนะครับหลังแบบนะครับ ปิดได้ให้ปิดนะครับนะแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ ปิดได้ปิดนะครับผมขออยู่ที่300นะครับนะแบ่งปันให้ทุกท่านนะครับแล้วก็ทุกๆคนนะครับองค์ที่14นะครับ หลวงพ่อทองพี่นี่ครับเหรียญนี้สวยเลยนะครับนะหลวงพ่อทอง นะครับ ปิดได้ปิดนะครับหลวงพ่อทองนะครับคมชัดมากองค์นี้สวยแชมป์นะครับคมชัดสวยแชมป์เลย นะครับปิดได้ปิดพี่นะครับนะ หายากนะครับนะสภาพสวยๆอย่างนี้นะครับหลวงพ่อทอง นะครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะพี่นะดูเห็นไหมครับนะสวยงามมากๆนะครับนะมีความชัดเจนนะครับ งานฉลองสมณศักดิ์นะครับวัดก้อนแก้วนะครับ2519นะครับปิดได้ปิดเลยพี่นะครับตัวหนังสือและอักขระนะครับชัดเจนมากๆนะครับนะปิดได้ให้ปิดนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะครับอยู่ที่500พี่ปิดได้ให้ปิดเลยนะครับนะ มาดูกันต่อนะครับองค์ที่15นะครับ องค์ที่15นะครับนะก็จะเป็นหลวงพ่อดิ่งนะครับ นะครับดูตรงยอยักษ์นะครับชัดเจนมากนะครับนะปิดได้ปิดนะครับนะเผื่อพี่ท่านไหนชื่นชอบนะครับ โทรหาทักหาได้เลยนะครับนะสำหรับหลวงพ่อดิ่งนะครับ วัดบางปะกงนะครับนะ โอ้โหสวยงามมากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเหรียญนี้สวยงามมากๆดูขอบสวยมากพี่นะครับ เป็นขอบกระบอกนะครับระยันชัดเจนนะครับสูงนูนนะครับนะโอ้โหนี่นะครับพ.ศ. 2481พี่นี่ครับปิดได้ให้ปิดนะครับนะผมแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็ทุกๆคนนะครับนะ ที่เข้ามาดูมาชมนะครับนะเอาไปอยู่ที่500นะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่16นะครับ16นะครับนี่เห็นไหมครับ สุดมากองค์นี้นะครับผมบอกเลยนี่ครับซุ้มกอนะครับ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็ทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูมาชมนะครับเราก็นะครับแบ่งปันให้ทุกท่านเลยนะครับนะ เก่าๆนะครับเป็นพระกุนะครับนะจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ สวยงามมากนะครับนะปิดหน้าให้ปิดนะครับนะแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับพี่ท่านไหนที่ชื่นชอบซุ้มกอพี่ ปิดได้ให้ปิดนะครับนะซุ้มกอองค์นี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับผมขออยู่ที่300พี่ปิดบอกปิดกันได้เลยนะครับ17นะครับองค์ที่17นะครับนะหลวงปู่ทวดนะครับหัวโตนะครับด้านหลังหลวงปู่ทิมนะครับนะเหรียญนี้ก็เป็นที่ ชื่นชอบกันมากๆนะครับนะครับเล่นหากันในวงการนะครับกว้างขวางมากๆนะครับ ปิดได้ให้ปิดพี่นะครับนะ นานๆจะได้เจอสวยๆแบบนี้สักองค์นะครับ ปิดได้ปิดนะครับนะสวยงามมากๆนะครับเผื่อพี่ท่านไหนสนใจหรือว่าถูกใจก็นะครับมาแบ่งปันกันได้เลยนะครับนะเอาไปอยู่ที่ ผมขอเท่าไหร่500พี่ปิดได้ให้ปิดนะครับนะ500แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลยนะครับองค์ที่18นะครับนะเหรียญหลวงพ่อหลุน9ยอดนะครับนะก็จะเป็น เหรียญออกกาลายเงินนะครับนะสวยงามมากๆนะครับเหรียญหลวงพ่อหลุน9ยอดองค์นี้นะครับ เผื่อมีพี่ท่านไหนถูกใจนะครับหรือว่าชื่นชอบนะครับก็โทรหาทักหากันเข้ามานะครับนะเหรียญหลวงพ่อหลุน9ยอดองค์นี้ ปิดได้ปิดนะครับผมขออยู่ที่500นะครับปิดบอกปิดกันได้เลยนะครับนะ อ่ะเอาไปพี่นะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับชื่นชอบก็โทรหาทักหากันได้เลยนะครับ ปิดได้ปิดนะครับนะเอาไปอยู่ที่นะครับ500นะครับนะมาดูกันต่อนะครับองค์ที่19นะครับสมเด็จนะครับนะปิดได้ปิดนะครับเนื้อแก่งๆนะครับ ไม่ควรพลาดพี่นะครับผมบอกเลยนะครับสมเด็จองค์นี้นะครับเนื้อแห้งนะครับแก่งๆสวยๆนะครับนะ แน่นไปด้วยมวลสารนะครับและผงพุทธคุณนะครับนะปิดได้ปิดนะครับแก่งๆแห้งๆนะครับนะอ่ะเอาไปอยู่ที่นะครับ300พี่ปิดได้ปิดนะครับนะเผื่อพี่ท่านไหนชื่นชอบก็นะครับทักหาโทรหาได้เลยนะครับ19นะครับองค์ที่19นะครับสวยงามมากนะครับ มาดูกันต่อนะครับนะต่อไปนะครับเป็นองค์ที่20นะครับอ่ะแน่นมากนะครับมวลสารนะครับดิน เจ็ดโป่งเจ็ดป่าช้านะครับนะสวยๆเลยนะครับแตกลายนะครับนี่เห็นไหมครับ สวยงามนะครับมีฐานแซมด้วยนะครับนะพี่ท่านไหนที่ชื่นชอบก็ทักหาโทรหาได้เลยนะครับ ปิดได้ปิดนะครับนะแบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็ทุกๆคนนะครับที่เข้ามาชมมาดูนะครับก็ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับชื่นชอบก็ทักหาโทรหาได้เลยนะครับปิดได้ให้ปิดนะครับ มาดูกันต่อนะครับต่อไปนะครับเป็นองค์ที่21นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับตัวทอพี่นะครับนะปิดได้ปิดนะครับ หลวงปู่ทวดตัวทอนะครับนะเอียงๆเลยนะครับนะปิดได้ให้ปิดนะครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับนะพี่ท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับ นี่นะครับนะปิดได้ให้ปิดนะครับ หลวงปู่ทวดองค์นี้พี่นะครับนะผมแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็ทุกๆคนนะครับ อยู่ที่400พี่ปิดได้ให้ปิดเลยนะครับนะ400ผมบอกเลยผมขาดทุนนะครับองค์นี้ไม่เป็นไรนะครับแบ่งปันกันไปนะครับ มาดูกันต่อนะครับนะ22นะครับ22นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับนะเลื่อนนะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ หรือว่าที่ผ่าปากนะครับนะสวยงามมากๆไหปลาร้าคมชัดนะครับชัดเจนมากนะครับ ปิดได้ให้ปิดนะครับนะสวยงามมากๆนะครับพี่ท่านไหนที่ชื่นชอบก็นะครับ มาปิดกันได้เลยนะครับ หายากนะครับนะก็ผมมีอยู่องค์เดียวนะครับนะเหรียญเลื่อนนะครับสมณศักดิ์ปี08นะครับ นะตอนนี้นะครับก็มีอยู่เหรียญเดียวนะครับปิดได้ให้ปิดนะครับผมขออยู่ที่500นะครับ อ่ะปิดได้ปิดเลยนะครับนะมาดูกันต่อนะครับ 23นะครับ เป็นเหรียญวัดสุทัศน์นะครับนะ มงคลอะไรจอมมุนีอะไรสัก อย่างเนี่ยนะครับนะผมก็นึกไม่ออกแล้วนะครับนะปิดได้ปิดนะครับเก่าๆนะครับนะสวยๆเลยนะครับ2464นะครับ เห็นไหมครับมีความชัดเจนมากนะครับนะห่วงเชื่อมนะครับนะดูเชื่อมด้วยนะครับเชื่อมมาห่วงเชื่อมขอนะครับนะสวยงาม ปิดได้ปิดนะครับหลังแบบนะครับสวยๆเลยนะครับนะชัดเจนมากๆนะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับเผื่อพี่ท่านไหน สนใจนะครับปิดได้ปิดนะครับเอาไปอยู่ที่500นะครับ24นะครับ24นะครับเป็นเหรียญของหลวงปู่ขาวนะครับนะสวยงามมากๆนะครับเหรียญหลวงปู่ขาว2469นะครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับนะปิดได้ปิดนะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับพี่ท่านไหนที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับนะ สวยงามมากๆนะครับด้านหลังชัดเจนนะครับวัดหลักสี่นะครับนะปิดได้ปิดนะครับองค์นี้ผมขออยู่ที่500นะครับทองแดงลมดำพี่นะครับนะสวยงามมากๆนะครับ มาดูกันต่อนะครับองค์ต่อไปนะครับเป็นองค์ที่25นะครับ เหรียญอุปชาเกิดวัดสะพานนะครับนะพี่ท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับ เหรียญพ่อเกิดนะครับนะอุปชาเกิดนะครับนะสวยงามเลยนะครับนะทองแดงนะครับกะไหล ทองนะครับนะสวยงามนะครับดูเส้นนะครับนะเส้นตรงที่บ่านะครับนะสวยงามมากๆนะครับ และมีความคมชัดนะครับไข่ปลาชัดเจนนะครับแต่ดูยันด้านหลังนะครับพี่นะครับผมบอกเลยนะครับ ปิดได้ปิดนะครับนะแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็ทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับนะเอาไปพี่นี่ครับเหรียญเนี้ยผมบอกเลยสวยงามนะครับสวยครบมากๆแชมป์เลยนะครับเอาไปอยู่ที่500พี่ ครับต่อครับนะไปดูกันต่อนะครับองค์ที่26นะครับ องค์นี้26นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะพี่นะ <coughs> ดูโค้ดหลวงปู่หมุนพี่นี่ครับนะชัดเจนนะครับนะใบหน้าชัดเจนนะครับสวยงามมากนะครับคมมากนะครับ ปิดได้ปิดนะครับสำหรับหลวงปู่หมุนนะครับหายากมากพี่นะครับ นะครับนานๆก็จะได้หลุดมานะครับเนื้อสวยๆแบบนี้นะครับ นะครับมีความคมชัดมากๆนะครับยันอักขระนะครับยันตัวหนังสือเลยนะครับพ.ศ. 2543นะครับปิดได้ให้ปิดพี่นะครับนะผมขออยู่ที่500เองพี่นะครับนะปิดได้ให้ปิดนะครับ มาดูกันต่อนะครับนะต่อไปนะครับเป็นองค์ที่28นะครับ27นะครับ พระพุทธไตรรัตนนายกนะครับนะสวยงามเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ นะครับเก่าๆนะครับเก่าๆเลยพี่เหรียญนี้ผมบอกเลยนะครับปี 2500 กว่าๆนะครับ นะวัดพนัญเชิงนะครับนะ2517นะครับปี17นะครับ ปิดได้ให้ปิดนะครับนะเอาไปอยู่ที่500พี่นะครับสวยงามมากนะครับนะเผื่อพี่ท่านไหนยังไม่มีนะครับ <coughs> มาดูกันต่อนะครับนะ10 28นะครับ28นะครับเป็นผงสุพรรณนะครับ ผงสุพรรณนะครับเป็นกุจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนะพี่ท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับผงสุพรรณองค์นี้ก็จะแห้งๆนะครับ แห้งๆเลยนะครับเนื้อนะครับนะปิดได้ปิดแร่มะขามเยอะมากนะครับนะเผื่อพี่ท่านไหนชื่นชอบก็นะครับมาแบ่งปันกันได้นะครับผมขออยู่ที่300พี่ปิดได้ปิดนะครับมาดูกันต่อนะครับ29นะครับโอ้โหสมเด็จวันนี้นะครับมีแต่สวยๆนะครับพี่ <coughs> ปิดได้ปิดเลยนะครับนะสำหรับสมเด็จนะครับนะแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็ทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูมาชมนะครับก็ นะครับทักหาโทรหาได้เลยนะครับแตกลายนะครับชัดเจนนะครับนะปิดได้ปิดนะครับเอาไปอยู่ที่300นะครับเผื่อพี่ท่านไหนชื่นชอบนะครับ มาดูกันต่อนะครับนะ30 นะครับนะสวยงามชัดเจนนะครับ เนื้อหานะครับผมบอกเลยนะครับดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าช้าเยอะมากแล้วก็มวลสารแน่นมากนะครับสำหรับองค์นี้ ปิดได้ให้ปิดนะครับ30จัดได้จัดนะครับนะเอาไปอยู่ที่เท่าไหร่ดีพี่300นะครับนะจัดไปนะครับองค์ที่30นะครับ <coughs> มาดูกันกับรายการพิเศษนะครับนะขออนุญาตนะครับนะปิดได้ให้ปิดนะครับนี่นะครับ นี่เลยนะครับเป็นเหรียญเลื่อนนะครับสมณศักดิ์นะครับนะ ปี2508นะครับกรรมการนะครับนี่เห็นไหมครับ มีตั้งแต่นะครับเงินทองนะครับทองแดงนะครับ มาดูทองแดงกันก่อนนะครับ ทองแดงนะครับนะ สวยงามมากนะครับ โอ้โหสวยมากพี่ นะครับปิดได้ให้ปิดพี่นะครับ เหมือนมีกันหลายเงินเลยนะครับ เนี่ยทองแดงนะครับนะ สวยงามนะครับปี08นะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ นะครับ พี่ท่านไหนชื่นชอบนะครับโทรหาทักหาได้เลยนะครับ ผมขอองค์ละ700พี่นี่ครับถ้าแยกองค์นะครับนะแต่ถ้าไปเป็นชุดผมขออยู่ที่ 1,500 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อออกเงินเงินนะครับ เหรียญเลื่อนนะครับนะเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ปิดยกชุดผมขออยู่ที่ 1,500 นะครับเผื่อมีพี่ท่านไหนสนใจ นะครับเป็นชุดกรรมการนะพี่นะชุดกรรมการนะครับก็จะแตกต่างกับทั่วไปนะครับ ถ้าปิดแยกองค์ผมขอ700นะพี่นะครับนะแต่ถ้าปิดยกชุดผมขออยู่ที่ 1,500 นะครับ เผื่อพี่ท่านไหนสนใจนะครับนะโทรหาทักหาได้เลยนะครับ ชุดด้านนี้ก็นะครับนะก็เป็น กรรมการนะครับ โอ้โหนะครับนะสะท้อนมากพี่ นะครับสะท้อนมากพี่นี่ครับนะปิดได้ปิดนะครับ นี่นะครับนะเป็นสีทองเลยพี่นี่ครับนะปิดได้ให้ปิดนะครับ ดูดิพี่นี่ครับ ความคมนะครับ มองไม่เห็นแล้วนะครับปี08นะครับนะปิดได้ปิดต้องดูอย่างนี้เลยดีกว่าพี่นี่ครับ สวยงาม นะครับ ผมขออยู่ที่ 1,500 นะครับนะชุดนี้เอาไปเลยพี่นะครับปิดได้ให้ปิดนะครับ พิเศษ2นะครับนะก็จะเป็น เสือนะครับแกะนะครับนะเสือนะครับสวยงาม รู้สึกว่าจะเป็นงาแกะนะครับ นะแตกลายสวยงามนะครับ พี่ท่านไหนชื่นชอบก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับผมขออยู่ที่600พี่ปิดได้ปิดนะครับเสือตัวนี้นะครับนะเอาไปพี่นะครับปิดได้ปิดนะครับพิเศษ2นะครับ พิเศษ3นะครับไปพร้อมใบพี่นะครับนะเป็น สถาบันรับรองพระเครื่องนะครับนะหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับปี18นะครับสามารถสแกน QR Code ไลน์ได้เลยนะครับ เผื่อพี่ท่านไหนสนใจนะครับโทรหาทักหากันเข้ามานะครับปิดได้ให้ปิดนะครับหลวงปู่ทิมนะครับนะเป็น เหรียญที่สวยอีกหนึ่งเหรียญนะครับนะเผื่อพี่ท่านไหนชื่นชอบนะครับนะปิดได้ให้ปิดนะครับ ไปพร้อมใบเลยนะครับสามารถสแกน QR code ดูรายละเอียดได้เลยนะครับ ตัวทอนะครับสวยงามมากนะครับนะที่สังกตินะครับนะชัดเจน อ่ะปิดได้ให้ปิดนะครับเผื่อพี่ท่านไหนชื่นชอบนะครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับชัดเจนทุกส่วนนะครับมาผมบอกเลยนะครับแชมป์มากๆนะครับ ปี 18 เห็นไหมครับนะจังหวัดระยองนะครับพี่ท่านไหนชื่นชอบโทรหาทักหาได้เลยนะครับอ่ะผมขอองค์นี้อยู่ที่ 1,500 พี่นะครับปิดได้ให้ปิดเลยนะครับไปพร้อมใบพี่นะครับนะอ่ะไปแบบนี้เลยพร้อมใบพร้อมกล่องนะครับนะพิเศษ3นะครับ เผื่อพี่ท่านไหนสนใจนะครับนะโทรหาทักหาได้เลยนะครับวันนี้นะครับนะก็รายการพิเศษก็จะมีอยู่3รายการนะครับ เผื่อพี่ท่านไหนสนใจก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับนะก็ตามนี้เลยนะครับ ส่งเสริมพระเครื่องนะครับโทร 0861223935 นะครับ ID Line 0861223935 นะครับ นี่นะครับนะสามารถสแกน QR Code Line ได้เลยนะครับขอดูเพิ่มเติมกันได้นะครับหรือว่าใส่ ID ไปแล้วไม่ได้นะครับก็นะครับสามารถสแกน QR Code Line ได้เลยนะครับ <coughs> ช่องทางในการติดต่อนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ